คุณผู้ชมคะแม้ว่าการกำหนดวันเลือกตั้งนั้นยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ก็ได้จัดสรรงบประมาณกว่า 55 ล้านบาท เพื่อเตรียมการเลือกตั้งเอาไว้แล้วค่ะโดยประธานกกต.ก็ย้ำนะคะว่าจะกำหนดวันเลือกตั้งภายใน 5 วันนะคะหลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งนั้นบังคับใช้ค่ะส่วนกรอบจัดการเลือกตั้งนั้นก็จะให้แล้วเสร็จ 150 วันก็ได้ผ่านการหารือระหว่างกกต.ทั้ง 7 คนแล้วนะคะแต่ก็พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะขณะที่นายวิษณุเครืองามก็เชื่อว่าการพิจารณาประเด็นจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายใน150วันนั้นจะรวมถึงการรับรองผลการเลือกตั้ง95%ด้วยหรือไม่นั้นอันนี้ต้องพิจารณาแยกคนละประเด็นนะคะเพราะว่ารายละเอียดตามรัฐธรรมนูญถือว่าอยู่คนละมาตราค่ะ นายวิษณุเครืองามระบุถึงความคืบหน้าการกำหนดวันเลือกตั้งว่ารัฐบาลได้ประสานงานกับกกต.เพื่อไม่ให้กรอบเวลาเลือกตั้งทับซ้อนกับงานพระราชพิธีสำคัญโดยเชื่อว่าพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งจะประกาศภายในเดือนมกราคมนี้และการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นไม่เกินเดือนมีนาคมส่วนประเด็นกรอบเวลาการจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ150วันจะรวมถึงการรับรองผลการเลือกตั้งด้วยหรือไม่นั้นนายวิษณุเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องแยกออกจากกันเนื่องจากรายละเอียดอยู่คนละมาตรา โดยรัฐธรรมนูญมาตรา 268 กำหนดให้จัดการเลือกตั้งภายใน 150 วันหลังกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งมีผลบังคับใช้และในมาตรา 85 กำหนดให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้ง95%หลังการเลือกตั้งภายใน 60 วัน ทั้งนี้หากจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความสามารถยื่นตีความได้เฉพาะรัฐธรรมนูญมาตรา 268 เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเคยตีความกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสก่อนการนำขึ้นทูลเกล้าแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาตรา 268 มาตั้งก็ได้คำตอบว่า กำหนดวันเลือกตั้งให้ได้ภายใน 150 วัน พอกำหนดได้เสร็จปั๊บจบมาตรานี้ทิ้งเลยไม่มีแล้ว ขั้นต่อไปจะประกาศผลเมื่อไหร่ ก็ต้องไปหยิบเอามาตรา 85 ขึ้นมาว่า ให้ประกาศผลการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จใน 60 วันนับแต่วันเลือกตั้ง
ขณะที่ประธานกกต.กล่าวถึงประเด็นกรอบเวลา 150 วันว่าได้หารือระหว่างกกต.ทั้ง 7 คนแล้วแต่พร้อมรับฟังความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญกรรมการร่างรัฐธรรมนูญรวมถึงกฤษฎีกา
การพิจารณาว่า 150 วันหมายถึงอะไรกันแน่เนี่ยแน่นอนนะครับว่า เราจะต้องไปดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะคิดอย่างไรจะมีความเห็นเช่นไร กรรมาธิการยกร่างจะคิดอย่างไรกฤษฎีกาจะคิดอย่างไรหรือเราจะคิดอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรายังไม่ได้ไปก้าวลงไปถึงขั้นที่ว่าตอนนี้เราอยากที่จะไปทำด้านไหนไปศึกษาด้านไหนไปปรึกษาใครนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะจัดการเลือกตั้งให้เสร็จภายใน 150 วันรวมทั้งประกาศผลด้วย
ขณะเดียวกันมีรายงานว่ากกต.ได้เผยแพร่แผนจัดซื้อจัดจ้างประจำปีงบประมาณ 2562 โดยส่วนใหญ่เป็นงบประมาณเตรียมการเลือกตั้งรวมกว่า 55 ล้านบาท แต่เป็นที่สังเกตว่ากกต.ยังมีโครงการจัดซื้อจัดจ้างรถประจำตำแหน่งประธานกกต. 1 คัน กรรมการกกต. 4 คัน และเลขาธิการกกต.อีก 1 คัน วงเงินกว่า 22 ล้านบาทโดยนายกฤษเอื้อวงรองเลขาธิการกกต.ยืนยันว่าโครงการจัดซื้อรถประจำตำแหน่งผู้บริหารของกกต.ไม่เกี่ยวกับงบประมาณเตรียมการเลือกตั้งและจำเป็นต้องจัดซื้อใหม่เพราะว่าหมดอายุการใช้งานตามระเบียบของกกต.ค่ะ ส่วน